อาจารย์หริรักษ์สุตบุตรได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่าศาลภาษีอากรกลางกรณีนายทักษิณชินวัตรยื่นฟ้องกรมสรรพากรและผู้ที่เกี่ยวข้องว่าการประเมินและการออกหมายเรียกเก็บภาษีจากการขายหุ้นชินคอร์ปเป็นเงิน 17,000 ล้านบาทเป็นการดำเนินการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายศาลได้ตัดสินให้เพิกถอนหมายเรียกเก็บภาษีดังกล่าว โดยมีคำวินิจฉัยว่าการที่กรมสรรพากรได้ถือเอาการออกหมายเรียกนายพานทองแท้ชินวัตรและนางสาวพินทองทาชินวัตรซึ่งศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเคยพิพากษาแล้วว่าเป็นตัวแทนเชิด ไม่ใช่เจ้าของตัวจริงของบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นเป็นการออกหมายเรียกเจ้าของตัวจริงคือนายทักษิณตามมาตรา 19 แห่งประมวลรัษฎากรเป็นการดำเนินการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะการประเมินจะต้องออกหมายเรียกไปยังนายทักษิณซึ่งเป็นผู้ถูกประเมินโดยตรงจึงถือว่าเป็นการไม่ได้ออกหมายเรียกตามกำหนดเวลาตามมาตรา 19 แห่งประมวลรัษฎากรอีกทั้งนิติกรรมที่ทำขึ้นไม่ได้ก่อให้เกิดการโอนกรรมสิทธิ์ในหุ้นของชินคอร์ปอเรชั่นแต่อย่างใด เพราะยังต้องถือว่านายทักษิณยังคงเป็นเจ้าของหุ้นบริษัทดังกล่าวอยู่เหมือนเดิมนายทักษิณจึงไม่ใช่ผู้มีเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 39 ศาลจึงให้เพิกถอนการประเมินภาษีดังกล่าวแน่นอนว่าสำนักข่าวทุกสำนักต่างรายงานข่าวนี้โดยเฉพาะสำนักข่าวที่เรียกตัวเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยต่างนำเสนอข่าวนี้กันอย่างครึกโครมที่น่าเศร้าคือผู้ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นที่เชียร์นายทักษิณมีจำนวนมากบอกว่าคดีนี้เกิดจากการที่นายทักษิณถูกกลั่นแกล้งทางการเมืองมีจำนวนมากบอกว่าการขายหุ้นผ่านตลาดหลักทรัพย์ไม่ต้องเสียภาษีอยู่แล้วจะต้องมาเสียภาษีอะไรบางคนบอกว่ารัฐบาลจะต้องคืนภาษีให้กับนายทักษิณในขณะที่ถังแตกแล้วจะมีเงินหรือ มีคนหนึ่งถึงกับบอกว่านายทักษิณไม่มีคดีเหลือแล้วกลับบ้านได้แล้ว ความเห็นต่างๆข้างต้นแสดงให้เห็นว่าผู้แสดงความคิดเห็นไม่ได้อ่านเนื้อข่าวเพียงแต่ดูที่หัวข่าวเท่านั้นทั้งยังแทบไม่มีใครเลยที่มีความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องการขายหุ้นชินคอร์ปให้กับเทมาเซกโดยไม่ต้องเสียภาษีในที่นี้จึงใคร่ขอสรุปความจริงทั้งหมดที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องศาลภาษีอากรกลางมิได้ตัดสินว่านายทักษิณไม่มีความผิดที่ไม่ได้เสียภาษีแต่ตัดสินว่ากระบวนการออกหมายเรียกและประเมินภาษีของกรมสรรพากรไม่เป็นไปตามกฎหมายจึงให้เพิกถอนเสียดังนั้นมิได้หมายความว่าการที่นายทักษิณไม่ได้เสียภาษีนั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว การประเมินภาษีของกรมสรรพากรในกรณีนี้ไม่ใช่เป็นการประเมินภาษีจากการซื้อขายหุ้นชินคอร์ปในตลาดหลักทรัพย์แต่เป็นการขายหุ้นเฉพาะในส่วนที่เป็นของบริษัท Ample Rich ซึ่งก็เป็นบริษัทของนายทักษิณที่จดทะเบียนที่ British Virgin Islands ซึ่งถ้าให้ Ample Rich ซึ่งเป็นนิติบุคคลขายหุ้นให้เทมาเซกแม้จะเป็นการขายผ่านตลาดหลักทรัพย์ก็ไม่ได้รับการยกเว้นภาษีเหมือนกับบุคคลธรรมดานายทักษิณจึงเลี่ยงด้วยการให้ Ample Rich ขายหุ้นให้นายพานทองแท้และนางสาวพินทองทาจำนวน 329.2 ล้านหุ้นในราคาหุ้นละ 1 บาทซึ่งเป็นการขายในราคาพา ในขณะที่ราคาตลาดอยู่ที่หุ้นละ 49 บาท 25 สตางค์และนำไปขายให้เทมาเซกผ่านตลาดหลักทรัพย์ในราคาตลาดทำให้ไม่ต้องเสียภาษีเงินได้แม้แต่บาทเดียวซึ่งต่อมาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมองเห็นว่าเป็นนิติกรรมอำพรางไม่ได้ซื้อขายกันจริงแต่ทำเพื่อเลี่ยงภาษีเพราะเจ้าของตัวจริงยังคงเป็นนายทักษิณภายหลังกรมสรรพากรจึงออกหมายเรียกเพื่อทำการประเมินภาษีแต่กระบวนการออกหมายเรียกไม่ได้เป็นไปตามกฎหมายนายทักษิณจึงรอด การตัดสินครั้งนี้เป็นการตัดสินของศาลภาษีอากรกลางซึ่งนายทักษิณเป็นโจทก์เป็นคนละกรณีกับที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่ตัดสินให้ยึดทรัพย์นายทักษิณกว่า 70,000 ล้านบาทเมื่อปี 2553 แต่ศาลภาษีอากรก็ได้นำข้อวินิจฉัยกรณีที่ว่านายทักษิณเป็นเจ้าของหุ้นชินคอร์ปตัวจริงมาเป็นบรรทัดฐานในการตัดสินในคดีนี้ นายทักษิณยังไม่ได้มีการชำระภาษีจำนวน 17,000 ล้านบาทให้กรมสรรพากรแต่อย่างใดเนื่องเพราะนายทักษิณได้ยื่นอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการอุทธรณ์แต่ไม่เป็นผลจึงได้ยื่นฟ้องต่อศาลภาษีอากรกลางขอให้เพิกถอนการประเมินภาษีดังกล่าวซึ่งนายทักษิณเป็นฝ่ายชนะตามข่าว ดังนั้นท่านที่เสพข่าวต้องไล่เรียงให้ดีอย่าไปเข้าใจว่าศาลตัดสินว่าการขายหุ้นชินคอร์ปของนายทักษิณให้กับเทมาเซกโดยไม่ต้องเสียภาษีเป็นการกระทำที่ถูกต้องแล้วเพราะมันไม่ใช่จะอย่างไรการให้ Ample Rich ก็เป็นของนายทักษิณ ขายหุ้นชินคอร์ปที่ถืออยู่ให้กับนายพานทองแท้และนางสาวพินทองทาในราคาเพียงหุ้นละ1บาทขณะที่ราคาตลาดอยู่ที่หุ้นละ 49 บาท 25 สตางค์เป็นนิติกรรมอำพรางเพื่อเลี่ยงภาษีและเป็นความผิดอย่างไม่ต้องสงสัยแต่กฎหมายจะเอาผิดนายทักษิณได้แค่ไหนอย่างไรคงต้องรอดูกันต่อไป สาวกทักษิณอย่าเพิ่งตีปี๊บไป